ไปย่อได้นะกระโดด เก้าโล โอ้ สิบเอ็ดโอ้สิบ
นี่ของอาทิตย์
โอ้ยได้หกโล
<laughs> มันก็ดีได้หลายกว่า
สิบโลนี่นะขี้ดิน
เอาเท่บัดน โอ้ยมีแต่หัวนิดหน่อย นี่มันเท่เฮี้ยง
ได้มาซ้ำ
นี่กันนะ อ่ากำบ่หุ่มเลยเพิ่น นี่ฮะสามหัวประมาณเครื่องโลครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องของผม <laughs> ผมมีแต่หมากนิดหน่อยครับ มีแต่หน่วยนิดหน่อยครับ สวัสดีครับพี่น้อง พอกันอีกแล้วครับสวัสดีปีใหม่น้ำครับพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับ สองพันยี่สิบสองเนาะ นี่ฮะ ยังออกล่ามันแซงคือเก่าครับพี่น้องนี่ ครับมาสองคนครับกับมือปราบมันแซงนะครับ นี่พี่น้องตอนนี้ก็ เดินทางมาแตะเซาจักหน่อยอยู่ ใกล้สิฮอดแล้วครับ มันแซง หน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ เอา นี่เด้อพี่น้องโอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้ว ไหมไหมไหมครับพี่น้อง นี่ห้อยกลครับห้อยกล อยู่นี่ได้แล้วประมาณจักสามสิบกิโลครับนี่ ครับก็เลยมาซ้ำอีกครับ เนี่ย ตอนนี้นะครับ อ่าฤดูนี้นะครับหมาก มันจะออกหมากได้พี่น้องเห็น เห็นหมากบ่ครับ ถ้าเป็นหมากสิโอเคเลย โอ้ยเห็นเดียวเห็นบ่ นี่ฮะเดี๋ยวเสียลงมาให้เบิ่ง นี่ฮะ เดี๋ยวพี่น้อง ติด นี่ฮะ ลักษณะหมากของมันแซงครับ เขาจะออกอ่าหมากแบบนี้เนาะ ถ้ามีแบบนี้นะครับยืนยันได้เลยว่าหัวใหญ่ครับพี่น้องมือนี้ กาสิ ขุดนะครับเดี๋ยว มาลุ้นกันครับมื้อนี้ว่า สิได้หัวใหญ่บ่นะครับสิได้จักโลนะครับ มื้อนี้มาสองคนครับ ก็สิเอาประมาณ ประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคครับ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังแต่งเสียมอยู่ครับ เอาตำเอาตำหมากมาเลยพี่น้องนี่ นี่ฮะเสียม นี่ฮะพี่น้อง นี่ครับหัวแหลกแห้งมันครับ โอ้ยพี่น้อง นี่เนี่ยแหละ นี่ฮะ ฤดูกาลสองห้า สอง สองพัน <laughs> กล่องลม นี่ฮะพี่น้อง หัวแรกครับหัวแรกหัวแรก นี่มึงนะ นี่ฮะสองพันยี่สิบสองครับ นี่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ อุ้ยหัวงามคือเก่าครับ เนี่ย พี่น้องลักษณะเคี้ยครับ นี่ครับยังแล้วครับพี่น้องยังแล้ว มาลุ้นกันครับ มาลุ้นหัวด้วยพี่น้อง หัวใหญ่โอ้ยหัวบ่ใหญ่หัวบ่ใหญ่ โอ้ยว้าย เสียงไหม โอ้ยทางทางใต้อีกพี่น้อง หัวทางใต้หัวทางใต้ นี่ฮะ รุ่น โอ้พี่น้องหัวใหญ่อยู่ ผมสับครับ โอ้พี่น้องครับ
รับลงคลิปให้เบิ่ง
คนโอ้ยเสียดายเด้อวะ
โซ่โซ่จับโซ่
โอ้ยบัวแหละ มึงเนี่ยล่ะ สับปานว่าอหย่างเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย นี่ครับพี่น้อง เคี่ย สองเครือครับ นี่หัวหนึ่ง ฮะหัวหนึ่งครับ หัวหน่อยหัวหน่อย มาลุ้นเคี่ยนี่บัด โอ้ปาดพี่น้อง มึงเนี่ยน่ะ ปื๊ดขอไปสับอีหยังมันบาดนี่ โอ้พี่น้องนะ เดี๋ยวบ่เห็นเนาะ มาเบิ่งครับหัวนี่ ปาดเลย ข้อยก็ว่ามันใหญ่คักอยู่แล้ว เอ้ยสับจนได้ เห็นอยู่ก็ได้ โอ้ยเหลือเครื่องเดียวพี่น้อง เนี่ยแหละ นี่ฮะ พาเครื่องเลย โอ้ย ขุดประมาณจัก เอ่อ ยี่สิบนาทีบ่ฮอดดอกบางสิบนี่แหละบางสิบนาทีครับก็ได้ประมาณโลแล้ว มื้อนี้สิได้หลายอยู่ครับ มาเบิ่งฟังพี่พี่น้อง นี่ เส
เจ้าเลย
เจ้าแล้วบ่อุ้ย
น้อยๆนึง
น้อยๆ <laughs> โอ้ยน้อยบ่นั่น ปาดพี่น้องนะ
แตกแล้ว
แตกแล้วพี่น้องโอ้ยสับอย่างเดียวครับช่วงนี้ ว้าย โอ้ได้เป็นโลแล้วตัวนี้ อืมนี่ฮะ ตอนนี้บ่เห็นเครือเลยครับพี่น้อง ก็จะเห็นแต่ อ่าเฮาหาเครือในดินอย่างเดียวครับช่วงนี้ อืม พี่น้อง นี่ฮะติง นี่ฮะยางลงแล้วพี่น้องนะ โอ้ย เห็นแบบจะจะ นี่ฮะ เด้อพี่น้องเด้อหนาแรง มันจะออกสีนี้ครับ ความเหนียวนะครับ เวลาหนึ่งนะครับหนึ่งให้สุกนะครับ ถ้ามันบดเหนียวนั่นแปลว่าเจ้าหนึ่งบ่สุกเด้อพี่น้อง นี่ฮะโอ้โห
ตัว
หามีหัวสวงอยู่
ตัวห้า
นี่เด้โอ้ยหัวสวงตัวนี้ พี่น้องคนน่ะ
บาทครับ
ยังไงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฮะ มืออย่าสั่นซับแล้วกัน
เบิ่ง
โอ้ยอีกอยู่พี่สองพุ่นสามพุ่นพี่น้อง
เบิ่งทางนี้แหละ
มันทางนี้แหละทางบาดอย่าเบิ่ง
แตก
หัวกลมดีเลย พี่น้อง ก็ได้อยู่ครับ มารุ่นพี่ฮะบัด
โอ้
รุ่นอีก โอ้ยตีดำเสียมเถอะเนาะผู้ไทยนี่ บิ๊ก บิ๊กแท้เว้ยสับเป็นตะเถือกว่าสัน โอ้ย เขี้ยนี่
โอ้แม่น หน่อย
อืม
กลมดี
ตอนนี้จักโมงแล้วบุสี่โมงแล้ว
แม่นอยู่ครับ
แม่น เฮ้ยสับอีหลีพี่น้อง <laughs> เห็นอยู่บันไดกัน
แม่นบ่ ติ่งซื่อๆ
เว้ยมันแหลมไปทางพุ่น
เรื่องเอ้ยตัวกูเลี้ยว เลี้ยวเสย อันที่ไปฝุ่น
หัวใหญ่ขึ้นงานบ่ขึ้นนี่ใหญ่คัก แตก
นะ
อ่าดอกนี่ไหม โอ้แจกฟอดอยู่ตัวละ โอ้ยได้อยู่
บาท บาทคือเก่า เยี่ยมจับ
ใส่เสื้อแดงมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ วางไว้สิพอหัวใหญ่
บาดเงา
สีสีเป็นตะวันใช่ปะ
มึงคือบ่สับกูคือสับ
เฮ้ยแซ่บบอกไว้เถอะ นี่ครับพี่น้องของผม <laughs> ผมมีแต่หมากนิดหน่อยครับ มีแต่หน่อยนิดหน่อยครับนี่ นี่แหละ
เจ้าของยังไง ไป
นี่ฮะคนประมาณจักชั่วโมงแหละครับนี่พี่น้อง เมื่อนี้ก็ แดดก็เริ่มออกแล้วครับ เนี่ยก็เริ่มย่อยแล้ว นี่ฮะ บรรยากาศ มาพรวนดินครับพี่น้องเมื่อนี้
เอาก็อีกแล้ว คนคน
<laughs> พี่น้องหันหลังให้บังหันเนี่ย โอ้พุ่น มันลอยเอาอีกแล้วพี่น้องนี่
เสียมหมานเสียมหมาน
เสียม เสียมหมา
นี่หัวหนึ่ง
เสดูนี่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอา
แม่น
นี่ครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ก็เที่ยงครับ ได้แล้วพูละสามสี่โลครับ คนเบิ่งหัวเงี้ยหัวเงี้ยมาเบิ่งนู่น อ้าเหรอ พี่น้องเอ้ยกำมะหุ่มครับพี่นะ โอ้ ปีใหม่แล้วก็ยังขุดคือเก่าพี่น้อง ขุดจนว่าขี้ข้านพุ่นละ มาลุ้นหัวน้ำกันจังซี่แหละครับพี่น้องทุกคลิปทุกคลิป
เรื่อยๆดิ
โอ้พุ่นนะ ได้หลายคัก โอ้ยมันบ่แม่นหาโลแล้วนี่ นี่ครับพี่น้องก็ช่วงหันกับว่าได้ไทยครับช่วงบ่าย เหี้ยแตกครับมาเบิ่งมันครับ นี่ครับพี่น้อง หาโลครับนี่ประมาณ นี่ครับสิพาพี่น้องมาเก็บมันครับมื้อนี้ ขุดแล้วแล้วเนาะ นี่พี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บมันครับ นี่หัวมันครับเบิ่งบรรยากาศเก็บมันนะครับสองพัน ยี่สิบสองนะครับนี่ เป็นคลิปแรกของปีครับนี่ พาพี่น้องมาเก็บมัน หัวใหญ่ๆจักหน่อย เมื่อยครับ ไปคำแล้ว นี่ฮะ เก็บเก็บเก็บ พี่น้อง ได้หลายอยู่นี่ นะ นี่พี่น้องเลย ก็เรื่องหัวหน่อยหัวใหญ่เอาเบิดครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าหน้าแรงครับ มันจะมีความหวานนะครับ ความหวานความมันนะครับพี่น้อง เนี่ย เก็บเป็นกองเป็นกองเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมองมันได้หลายครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นอีกน้ำกันครับ อ่า มีสองเจ้าครับมีสองเจ้า นี่ฮะเจ้าหนึ่ง นี่ฮะ นี่ฮะเจ้าหนึ่ง คุณเด้อพี่น้องนะมีน้ำปลาน้ำมันเดี๋ยวจะพาเก็บครับเก็บของผมก่อน เอาไปลักเอามันที่หนังเรา โอ้นี่พี่น้องนะ ปาดจะได้หอบใส่เสีย <laughs> ให้เดียวถุงมาเก็บ <laughs> โอ้ยเอาถุงมาใส่เอา พี่น้องหัวใหญ่ใหญ่หุ่น
พูน
ไปไป นี่ฮะเป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็สิเตรียมแล้วพี่น้อง นี่มาเบิ่งบ้านนี่แจ็คพอตครับช่วงแจ็คพอตช่วงว่างหันครับ มันบ่มีเวลาถ่ายเนาะ ก็ขุดอย่างเดียวครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน นะครับ เอาผู้ใดเหยียบไป นี่ฮะพี่น้องครับ นี่ครับหัวมัน นี่หัวมันครับ นี่ฮะหัวมันฮะ พุ่นพี่น้องหัวมันเด้อพุ่น เอ้ยใหญ่คัก ใหญ่อีหลีเด้
บาทที่เห็นบาท
<laughs> อันเดช่วงนี้ ถ่ายบ่ได้ถ่ายวิดีโอบ่ค่อยได้ปานใดเด้พี่น้องเพราะว่าเขา เอฟ ซี เขาไปเบิ่งแล้วบาดนี้เขาอั่นขึ้นรถนำบาดพี่น้อง เนี่ย เขาขึ้นรถนำพี่น้องเขามากลบาดนี้ <laughs> โอ้ย นี่ฮะ กลได้ตลอดปีแล้วผมคิดว่า คันผมมีแห้งนะ นี่แหละใกล้เตรียมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นว่าสิเตรียมบ่ บ่ต่ำก็สิบโลครับผู้เดียว สองคนก็สิประมาณยี่สิบกว่าโลนี่แหละ นี่ฮะ งามงามว่าสิถ่ายตอนรุ่นให้เบิ่งก็ย่านแบตเบิดก่อนเนาะพี่น้อง มาเอาตอนเก็บดีกว่า มันจังวู้ยลวดนะนะ มันบ่ได้อันนั้นหลาย นี่ฮะซับก็มีครับพี่น้อง เอ้ยมาเก็บหัวนี่บัดนี้ โอ้ยตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับ ใกล้สิมืดแล้วพี่น้องพุ่น ปลาก็ยังอีกหลายครับมัน อีกประมาณจัก ร้อย ร้อยไร่ครับ ประมาณจักร้อยไร่อยู่ มันก็สิย่างอีกสองสามกิโลบัดนี้สิฮอดรถพี่น้อง โอ้ล่ะ นี่ล่ะ มันยังไงกันนะ อ๋อกำบ่หุ่มเลยพุ่นนะ เนี่ยสามหัวประมาณเครื่องโลครับพี่น้อง นี่ฮะ เตรียมแล้วเตรียมแล้วครับ เตรียมถุงผ้าไง มันจะผ้าเมื่อใดบ่ล่ะ เออ นี่ฮะยังมีอยู่มันแซงนะครับฤดูนี้จะเป็นฤดูที่มัน หอมนะครับมันจะหอมกว่าปกตินะครับเวลาเห็ดของหวานเนาะ มันจะออกหอมๆ เหนียวเหนียวนะครับ ต้มโดนๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง ถ้าอยากให้มันเหนียวนะ นี่โอ้ยเต็มพี่น้องเต็ม เอ้ย โอ้ยโอเคครับ ไปเบิ่งของอีกเจ้านึงครับ สอบน้ำตาลได้อพี่น้องนี่ได้เครื่องสอบ อ้อนหัวไหม โอ้มีการเสี่ยงอีกพี่น้องคุณน่ะ อืด เอาได้อยู่ดอกครับพูละสิบโลเดี๋ยวสิไปสั่งตาสั่งให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ ขออนุญาตเดินทางครับ ไปพอกันคลิปหน้าครับผม
อยู่อันดับที่ สั่งเบิด
นี่ครับจับบอยสั่งเบิดนั่นแหมไม่ได้จักโล
ผู้เดียวบ่
หามขึ้นตัวกูสิย่อได้ติ แม่มันเอ๊ะสิไปย่อได้นะกระโดด
เก้าโล โอ้
พูน
สิบเอ็ดเออสิบ
โอ้ยสิบโลหกขีด
แต่ว่าสิบ่ได้
สิบโลครึ่ง
ต้องไปละ
นี่ของอาทิตย์
โอ้ยได้หกโลนึง
<laughs> ปกติได้หลายกว่า
สิบโลนะขี้ดินกับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนวดมัน
สิบโลครึ่งสิบโลหกขีด
ปกติสิบโลเก้าขีด โอ้เลือนเลือน
แต่หนวด เงามันตัดหนวดออกเนาะ
เอา เอาเท่ป่ะนี่ โอ้ยมีแต่หัวน้อยๆ
โอ้ย
นี่มันเท่เฮียง
อ่าโอนเนาะ
ได้บางคำนี่ล่ะหัวใหญ่มืดตื้อ
นี่ครับอ่า
ๆมืดเด้อจังออกมา
มีแต่หัวนี่หน่อยนี่
โอ้ยยามันละเนาะ
หัวหน่อยหัวหน่อยทั้งไทย
ได้บางคำนี่ซุ่มนี่เนาะเอาไปฟ้อน